ทีนี้มาดูลำดับว่า ในบารมีทั้ง10จริงๆแล้วก็มีการเชื่อมกันโดยลำดับประดุจลูกโซ่ก็ได้ นะเชื่อมกันโดยลำดับดุจโซ่ หรือว่าดุจสร้อยคอทองคำที่มันโยงๆต่อๆกันไปนะ ถ้าโซ่ไม่ดีนะสร้อยคอทองคำประดับที่เราเลื่อมใสว่างั้น เช่นทานทำไมจึงขึ้นทานเป็นครั้งแรกเป็นตัวแรกเพราะทานนี้มีอุปการะมาก ถ้าผู้ที่จะรักษาศีลเนี่ยนะเป็นคนตนีก็ยากนะที่จะรักษาศีลได้สำเร็จทานนี้มีอุปการะมาก ต่อสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ทานนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุด อย่างเช่นถ้าจะสอนเด็กๆเนี่ยนะเกิดมาครั้งแรกสอนให้ทานทำไม่ยากใช่ไหม บริจาคนะหนูนะให้สอนให้เด็กให้ทานไม่ยากแต่สอนให้เด็กสมาทานศีลเนี่ยนะยากแต่ถ้าสอนให้สัมปัตตวิรัตพอทำได้อยู่ใกล้ๆก็ห้ามเป็นต้นเนี่ยได้แต่ถ้าหากว่าสอนให้ตั้งใจสมาทานเป็นต้นน่ะยากนั้นทานนั้นถือว่าทำง่ายที่สุดในบรรดา บารมีทั้งหลายเนี่ยนะทานนี่ให้ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเสียสละของภายนอกให้ไปไอ้คำว่าทานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ง่ายไหมอาจจะให้ของเล็กของน้อยของนิดของหน่อยของที่ไม่ประณีตหรือเศร้าหมองก็ตามหรืออาจจะให้คนที่เราเคารพเป็นต้นถือว่าทำได้ง่ายเนี่ยนะ นั้นก็เลยแสดงทานนี่เป็นข้อต้นทีนี้ผู้ที่ให้ทานโดยมากจะรักษาศีลไม่ยากเพราะทานนี้ถือว่ามีอุปการะมากต่อการรักษาศีล แล้วทำไมจึงแสดงศีลเป็นลำดับต่อมา เพราะว่าการให้ทานเนี่ยนะ จะมีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะผู้ให้มีศีลและผู้รับก็มีศีลถ้าให้แก่ผู้มีศีลก็มีผลมากมีอานิสงส์มากผู้ที่ให้ ถ้ามีคุณธรรมคือศีลก็จะมีผลมากและมีอานิสงส์มากก็เลยแสดงศีลเป็นลำดับต่อมาเพราะคนที่จะให้ทานควรให้ที่ไหน ควรให้แก่ผู้มีศีลแต่ถ้าตั้งคำถามว่าทานควรให้ที่ไหนบอกเลื่อมใสที่ไหนให้ที่นั่นแต่ถ้าถามว่าให้อย่างไรและมีผลมากมีอานิสงส์มากให้กับใครจึงจะมีผลมากมีอานิสงส์มากก็ให้แก่ผู้มีศีลมีสมถวิปัสสนาผู้ที่อบรมเจริญอริยมรรคเป็นต้นเนี่ยให้แก่บุคคลเหล่านี้จึงมีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะ ทานอันศีลกำหนดแล้วจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากก็เลยแสดงศีลเป็นลำดับ ต่อจากทาน ที่นี้ศีลเนี่ยนะศีลเนี่ยถ้าเนกขัมมะกำหนดแล้วศีลก็จะเป็นศีลที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก การรักษาศีลเนี่ยนะ ศีลเหล่านั้นเนี่ยถ้าจะเป็นวิเศษภาคยะนี้หยุดอยู่แค่ศีลใช่ไหมศีลเนี่ยนำมาซึ่งอวิปปิสารปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุข ถ้ารักษาศีลได้ดีจริงมีความสุขทั้งจารีตศีลและวารีตศีลถ้าปฏิบัติตามนั้นอย่างสมบูรณ์จะมีความสุข ทีนี้หยุดอยู่แค่สุขใช่ไหมบอกไม่พอถ้าจะให้พิเศษขึ้นต้องเจริญ สมาธิพันเนคขมะคือสมถะทั้งหลาย พันผู้ที่รักษาศีลแล้วไปเจริญกรรมฐานเป็นต้นศีลจะดี และก็รักษาศีลได้อย่างต่อเนื่องเช่นว่าผู้มีศีลเจริญเมตตาอานุภาพของเมตตาทำให้มารักษาศีลได้การรักษาศีลแล้วไปเจริญกรรมฐานต่างๆอานุภาพของกรรมฐานทำให้กลับมารักษาศีลได้ดีเพราะฉะนั้นศีลที่เนคขมมะกำหนดแล้วจะมีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะอานุภาพของเนคขมมะอย่างเช่นผู้ที่สมาทานศีลเนี่ยนะเช่นสมาทานอุโบสถเนี่ยถ้าสมาทานอุโบสถเสร็จแล้วเจริญพรหมวิหารศีลนั้นมีผลมากไหมบอกมีผลมากถ้าหากว่ารักษาศีลและเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นต้นนี้มีผลมากไหมบอกมีผลมากพันศีลเนี่ยอันเนคขมมะกำหนดแล้วจึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก เนคขมมะเนี่ยนะ ที่มีปัญญากำหนดแล้วจึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก ถามว่าการเจริญเนคขมมะถ้าไม่มีปัญญาประกอบเลยอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีปัญญาประกอบจะรักษากุศลได้ไหม รักษาศีลให้ตลอดรอดฝั่งได้ไหมรักษากุศลคือเนคขมมะให้ตลอดรอดฝั่งได้ไหมเพราะปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เนคขมมะมีผลมากมีอานิสงส์มากกำหนดทิศทางของการเจริญอย่างเช่นเจริญเมตตาเจริญไปทำไมเมื่อเรามีเมตตามากๆแล้วดียังไงเป็นต้นนั้นคำอธิบายทั้งหมดจะต้องอาศัย ปัญญาการเจริญพุทธานุสติเป็นต้นจะเจริญได้อย่างดีและต่อเนื่องเป็นต้นตัวอธิบายคุณธรรมเหล่านั้นก็คือปัญญาปัญญานี้เป็นตัวอธิบายทุกเรื่อง เพราะผู้ที่มีปัญญานั้นสามารถที่จะพอกพูนพัฒนาเพิ่มพูนกุศลไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรืออบรมสมาธิและผู้ที่มีปัญญาหรือตัวปัญญาสามารถเป็นฐานให้แก่ ปัญญาต่อไปได้เนี่ยนะปัญญาน้อยๆเพิ่มคุณภาพปริมาณให้เป็นปัญญาใหญ่ๆยิ่งยิ่งขึ้นไปปัญญาเบื้องต้นเป็นปัจจัยแก่ปัญญาเบื้องปลายปัญญาที่เป็นโลกิยะก็เป็นอุปนิสัยแก่ปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญานั้นเป็นตัวกำหนดเนคขมมะนะเป็นตัวกำหนดว่าอย่างเช่นผู้ที่เจริญเนคขมมะนี้ถือว่าเป็นกุศลใช่ไหมเป็นกระแสสายทานแห่งบุญกุศลใช่ไหมบอกใช่ กระแสแห่งเมตตากระแสแห่งพุทธานุสติเป็นต้นไหลสืบเนื่องไปในใจ อย่างเช่น ขณะที่เราทั้งหลายจะสวดมนต์กันอยู่เนี่ยจริงๆก็เป็นกุศลจิตที่เป็นไปกับสวดมนต์นี้ก็เป็นเนคขมมะก็เป็นการออกจากอกุศลในขณะนั้นๆเป็นพุทธานุสติเป็นธรรมานุสติเป็นสังฆานุสติเป็นการสมาทานศีลเป็นต้นกุศลธรรมเหล่านี้ถือว่าเป็นเนคขมมะทั้งหมด ทีนี้ถามว่าถ้าทำแบบไม่มีความรู้เนี่ยคิดว่าจะทำได้นานไหม เนี่ยนะทำแบบไม่รู้ประโยชน์ไม่เห็นผลกำไรที่เกิดจากการกระทำเหล่านี้จะปฏิบัติต่อไปไหมเป็นต้นเพราะการรู้ผลแห่งการเจริญเนี่ยนะผู้ที่ยังไม่เจริญก็ปรารถนาที่จะเจริญผู้ที่เคยเจริญแล้วก็ปรารถนาจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะมีความรู้มีความเข้าใจปัญญานั้นไปกำหนดเนคขมมะจึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก ทีนี้การ เจริญกุศลเหล่านั้นผู้ที่มีปัญญาเคยเห็นคนฉลาดแต่ขี้เกียจไหม ฉลาดนะโอ้โหถ้าอ่านแป๊บๆเดียวนี่ก็เข้าใจหมดรู้หมดเข้าใจไม่ยากคนนี้ขอให้ขยันอย่างเดียวเถอะ อย่างที่พระองค์บอกว่าคนนี้ถ้าตื่นอย่างเดียวได้ดีหมดเลยปัญหาว่ามันหลับมากเกินไปแค่นั้นเอง นะหรือบางคนเกียจคร้านมากเกินไปปล่อยจิตให้เป็นไปกับเรื่องอื่นมากเกินไปอย่างหลายคนเนี่ยฉลาดนะ ก็บอกว่าอ่านพระไตรปิฎกไม่รู้เรื่องจริงๆเขาไม่ยอมอ่านแค่นั้นเองไม่ใช่เขาไม่มีความสามารถทำความเข้าใจไม่ได้จริงๆแล้วเขามีความรู้มีความเข้าใจเขามีปัญญา พอจะอ่านได้ ความสามารถของเขารู้ได้แต่เขาเอาไปใช้อย่างอื่นซะหมด ขาดความเพียรที่จะเจริญกุศลธรรมนั้นเขาขาดความเพียรที่จะให้ทานขาดความเพียรที่จะรักษาศีลขาดความเพียรในการเจริญกรรมฐานขาดความเพียรในการเจริญปัญญาเพราะถ้าเขามีความเพียรนะคนฉลาดด้วยขยันด้วยนี่ดีใช่ไหมแต่โดยมากคนฉลาดขี้เกียจ ไอ้คนขยันก็ไม่ค่อยฉลาดงานก็เลยไม่ค่อยเดินเท่าที่ควรเพราะถ้าหากว่าคนที่ฉลาดมากแล้วขยันด้วยอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขเป็นอย่างมากเนี่ยนะอย่างคนที่รู้วิธีช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสุขอ่ะแต่ขี้เกียจซ่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้หมดนะว่าจะต้องทำยังไงยังไงบ้างแต่ขี้เกียจพูดอย่างเงี้ยจบเลยนะสมมติอย่างว่ามีบางคนมีความรู้พระไตรปิฎกอย่างดีเยี่ยม ก็ขี้เกียจพูดแค่นี้เหตุผลอย่างเงี้ยนะทุกอย่างจบหมดเลยใช่ไหมเพราะถ้าหากว่าความเพียรเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยปัญญามากทำให้ปัญญานั้นมีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะความเพียรตัวนี้แหละเป็นตัวตอกย้ำเพิ่มพูนตัวคุณภาพของปัญญาให้ปัญญานั้นน่ะสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้ปัญญานั้นมากปริมาณด้วยคุณภาพเนี่ยนะ ทีนี้คนที่มีความเพียรเนี่ยนะถ้ามีความอดทนต่ำจะว่าไง แรงเร็วฉลาดแต่ว่า ไม่อดทน นะเจออุปสรรคนิดๆเข้าหน่อยเนี่ยนะเจอคำชมเข้าหน่อยก็พองเลิกเลย เจอเขาด่าหน่อยเจออุปสรรคหน่อยเนี่ยนะเขาบอกว่าคำว่าอดทนเนี่ยทนได้ทั้งคำชมและคำด่านะหมายความว่าถึงได้รับคำชม ก็บางคนเนี่ยนะเลิกเลย ถูกชมมากๆเลิกบางคนถูกด่ามากๆก็เลิกฉะนั้นคนที่มีความอดทนนั้นจะเจออุปสรรคทั้งถูกชมและถูกด่าก็ไม่เลิก หรืออันนี้นี่ยกโลกธรรมฝ่ายนินทากับสรรเสริญทีนี้ในขณะเดียวกันเจอโลกธรรมอื่นๆอีกก็ไม่สามารถทำให้ยุบหรือทำให้ฟูคือว่าไม่ทำให้ยุบหรือไม่ทำให้ฟูสามารถที่จะดำเนินกุศลธรรมเหล่านั้นต่อไป เป็นไปอย่างต่อเนื่องอันนี้อาศัยขันติคือความอดทนอดทนทั้งโลกธรรมฝ่ายดีอดทนทั้งโลกธรรมฝ่ายร้ายบางคนเนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาวิริยะไปหน่อยพอป่วยก็เลิกเลยเนี่ยนะบางคนเนี่ย ทำตอนป่วยพอสุขภาพดีก็เลิกเลยอย่างนี้ก็มีทำจนหายป่วยเลิกก็พอหายป่วยเสร็จก็เลิกบางคนเนี่ยพอทำจนป่วยก็เลิก แต่น้อยมากที่จะเจริญได้ทั้งป่วยและไม่ป่วยก็เจริญได้ทั้งหมดทั้งสุขและทุกข์ก็เจริญได้เจริญได้ทั้งเวลาสุขและเวลาทุกข์อันนั้นเรียกว่าสัญชาติแห่งคนมีความอดทนเนี่ยนะคนที่มีขันตินั้นก็คือคนที่สามารถให้กุศลธรรมเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรค ไม่ได้มองว่าอะไรเป็นปัญหาในการเจริญกุศล พันภาคเพียรพยายามได้อย่างต่อเนื่องพันคนที่มีความเพียร และเป็นคนที่มีความอดทนนั้นน่ะนะความเพียรนั้นจึงจะมีผลมากและมีอานิสงส์มาก ทีนี้คนที่มีความเพียรเนี่ยนะ อาศัยขันติเป็นเครื่องกำหนดแล้ว ขันติล่ะ จะต้องมีสัจจะ ไม่งั้นนี่ถามว่ามันทนไปทำไม ทำไมต้องทนด้วยถ้าจะมีคำถามว่าทำไมต้องทนทนไปทำไม อย่างที่บางคนก็บอกโอ้ยผมเนี่ยทนทนทนจริงๆแล้วทนไปทำไม คำถามว่าทนไปทำไมครับรักษาสัจจะเขาว่างั้น เพราะว่าได้เคยพูดเอาไว้ว่าจะต้องทนจะเจออะไรก็ต้องทนเพราะคำพูดที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้เลยก็เลยจำทนว่างั้นเพราะความอดทนนี่บางทีก็เกิดจากสัจจะเกิดจากวจีสัจจะเคยคำพูดที่เคยพูดไว้อย่างเช่นพูดว่าจะต้องให้ทานพูดว่าจะต้องรักษาศีลเจริญเนกขัมมะพูดว่าจะเจริญปัญญาพูดว่าจะเจริญวิริยะพูดว่าจะมีความอดทนแล้วก็พูดว่า สิ่งที่ทำทั้งหมดเพื่อโพธิญาณเพื่อการตรัสรู้เพราะคำพูดเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นทิศทางเนี่ยนะครับ คนที่มีความอดทนได้ก็เพราะดำรงอยู่ในสัจจะเพราะมีวจีสัจจะแล้วก็มีญาณสัจจะแยกแยะรู้เพราะว่าได้เคยพูดเอาไว้ นะ อย่างบางคนเนี่ยเป็นคนโลเลหน่อยนะถ้าประกาศโผงไปแล้วก็ถือว่าไม่เลิกยังไงก็ไม่เลิกนะยอมรับอดทนทนได้เสมอเพราะอะไรเพราะคำพูดมาค้ำคอตัวเองไว้เรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นบางคนนี่แกล้งให้เขายืนยันสักพักหนึ่งถ้าเขายืนยันเสร็จก็ถือว่าเรียบร้อย นะยืนยันว่าเอาจริงแน่เนี่ยนะเจริญกุศลจริงไม่เลิกไม่ราเป็นต้นเนี่ยนะ ทีนี้คนที่พูดจริงเนี่ยนะพูดว่าทำอะไรเอาสมมติถ้าจะพูดจริงอ่ะ กันสัจจะเนี่ยจึงเป็นลำดับต่อมาคืออธิษฐานถ้ามีสัจจะเนี่ยถ้าเราจะพูดให้เป็นสัจจะพูดทำไม ตั้งสัจจะไว้เลยแล้วตั้งเนี่ยตั้งคืออธิษฐานตั้งสัจจะด้วยอธิษฐานว่า หรืออธิษฐานด้วยสัจจะวาจาว่าเราจะให้ทาน เพราะอย่างที่ พระเจ้าศรีวิราชเนี่ยท่านฉลาดพูด ท่านบอกว่าใครที่บอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ตายแล้วตกนรกอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ไม่มีเหตุผลใดที่มาขวางบอกให้อย่างอื่นเถอะพระเจ้าค่ะเขาไม่ได้ขออย่างนั้นเขาขออย่างนี้แล้วเราก็จะบอกว่าจะให้อย่างนี้เขาขอตาเราก็บอกจะให้ตาเขาไม่ได้ขอช้างขอม้าฉะนั้น ขอตาให้ช้างให้ม้าได้ยังไงครับคนที่บอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ตายแล้วตกนรกเป็นต้นนะท่านก็หาคำพูดมาคำของท่านแล้วท่านตั้งใจอย่างมั่นว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ต้องให้อย่างคนที่รักษาศีลก็เหมือนกันอย่าง หลายๆชาติที่ท่านรักษาศีลอยู่ได้ท่านสมาทานศีลคำพูดที่เป็นสมาทานศีลนี่เป็นสัจจะวาจาใช่ไหมใจที่ตั้งมั่นว่าจะต้องกุศลศีลอย่างสืบเนื่องและต่อเนื่องอันนั้นก็เป็นอธิษฐานสมาทานเลยว่าจะต้อง เจริญศีลสมาทานไว้เลยว่าจะต้องเจริญเนกขัมมะวาจาสัตย์ก็เปล่งออกมาใจที่ตั้งมั่นคืออธิษฐานอธิษฐานคือใจที่ตั้งมั่นเปล่งสัจจะวาจาว่าจะให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะมีขันติ แล้วก็ใจตั้งมั่นในสัจจะว่าจะต้องรักษาสัจจะอันนี้ต่อไปใจมั่นเสมอในสัจจะไม่ยอมเปลี่ยนจะด้วยเหตุผลใดก็ไม่ขอเปลี่ยนใจตอนแรกเขาบอกว่าไม่เปลี่ยนวาจาก่อนใช่ไหมบอกคำไหนคำนั้นแต่แหมมันนึกเปลี่ยนใจเหมือนกันนะ บอกยังไงใจก็ไม่ยอมเปลี่ยนไม่ขอเปลี่ยนใจเด็ดขาดอย่างนั้นนะ เพราะมีวจีสัจจะแล้วก็มีมโนสัจจะด้วยนะอธิษฐานเนี่ยนะใจต้องตั้งมั่นเลยแหละ ทีนี้บางคนเนี่ยอธิษฐาน ไปทำไมตั้งเพื่ออะไร เมตตาเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะเป้าหมายอันเดียวคือเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายอันนั้นเป็นเมตตาทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะจิตใจที่ตั้งมั่นเพื่อจะให้ทานก็จะได้มีความสุขต่อผู้รับรักษาศีลก็เพื่อให้อภัยต่อผู้รับเหมือนกันเพราะ ทานก็คือวัตถุทานศีลก็คืออภัยทานที่เหลือก็เป็นลักษณะของธรรมทานเนี่ยนะที่ให้กุศลธรรมภายในและเพิ่มพูนสติปัญญาและของภายนอกเพราะผู้ที่อบรมบารมีเพื่อการตรัสรู้คือผู้ให้ ให้ทั้งวัตถุให้ทั้งอภัยให้ทั้งสติปัญญาให้ทั้งความรู้ให้ทั้งคุณธรรมมันทำทุกอย่างเพื่อให้เขานะสรุปว่าทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้ถามว่าเมื่อท่านทำเสร็จท่านตามลำเลิกไหมว่าฉันให้ของเธอเท่านี้นะ ฉันนี่ให้อภัยเธอมาตลอดเลยนะรู้ไหมว่าเนี่ยนะฉันให้ความรู้เธอไปเท่าไหร่ให้ฉันเนี่ยให้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะติดเลย ไม่ติดหรือบางทีเนี่ยติดว่า แม้นี่ฉันให้ขนาดนี้เธอยังทำร้ายฉันขนาดนี้หรือเป็นต้นเนี่ยก็จึงอุเบกขาแบบไม่ติดใจเลยแต่นะสิ่งที่ทำก็ทำไปแล้วบุญก็สำเร็จไปแล้วไม่ติดใจด้วยอำนาจตัณหาไม่ติดใจด้วยอำนาจโทสะบางคนเนี่ยนะเช่นไปให้ทานแล้วกลับมาได้พยาบาทอย่างเงี้ยนะ บางคนรักษาศีลกลับมาแล้วได้พยาบาทเจริญเนกขัมมะกลับมาแล้วได้พยาบาทก็เนื่องจากติดใจหรือไม่ทำเสร็จแล้วก็ตัณหาตามมาก็ไม่ใช่เพราะ อุเบกขาทั้งไม่ติดด้วยอำนาจโลภะไม่โกรธเคืองด้วยอำนาจโทสะเรียกว่าพูดแบบภาษาไทยเราเรียกปล่อยเต็มที่เลยนะปล่อยวางเมื่อทำเสร็จเรียกว่าปล่อยวาง ทีนี้ปล่อยวางแล้วบางคนเนี่ยอยู่ทำไมปล่อยเสร็จแล้วอยู่เฉยๆใช่ไหมไม่ ให้ทานต่อ ไปให้ทานเขาเรียกว่าทำกิจกรรมใหม่ๆไปเรื่อยๆสร้างกุศลธรรมไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เต็มจนกว่าเรียกว่าบารมีจะเต็มตรัสรู้ได้ ทุกอย่างนี่จะเป็นลำดับอย่างนี้แล้วก็ทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มากก็เพราะมีศีลศีลจะมีผลมากมีอานิสงส์มากก็เพราะเจริญเนกขัมมะเนกขัมมะที่มีผลมากก็เพราะมีปัญญาปัญญาที่มีผลมากก็เพราะว่ามีความเพียรความเพียรที่มีผลมากก็เพราะมีขันติมีความอดทนความอดทนที่มีผลมากก็เพราะมีสัจจะสัจจะที่มีผลมากก็เพราะมีอธิษฐานอธิษฐานที่มีผลมากก็เพราะทำด้วยเมตตาหวังประโยชน์และความสุขทีนี้เมตตาที่มีผลมากเลยนะบางคนก็บอกเนี่ย ปล่อยเหยื่อหรือเปล่าเป็นต้นเนี่ยนะถ้าเมตตาเนี่ยถ้าหากว่า เมตตาเนี่ยมันเป็นสะพานที่เรียกว่าลักษณะคล้ายๆปล่อยเหยื่อก็ได้ คำว่าปล่อยเหยื่อนี่หวังดีต่อสัตว์ที่กินเหยื่อไหม ไม่เพราะถ้าเมตตาที่ไม่มีตอนท้ายไม่ใช่เจริญอุเบกขาลักษณะก็จะ เท่ากับการปล่อยเหยื่อนั่นเองแต่นี้ไม่ใช่ เนี่ยนะหมายความว่าให้แล้วให้เลยเพราะสรุปว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับประโยชน์และความสุขได้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจสำนวนว่าเรียกแทบไม่มีเวลาตามนึกเลยว่าช่วยใครไปบ้างไม่ได้มองลักษณะนั้นถามว่า ไม่นึกถึงคนที่เราช่วยแต่นึกถึงบุญที่ตัวเองทำไหม นึกถึงบุญที่ตัวเองทำนะเพราะว่าคำว่ากตัญญูนี่หมายความว่านึกถึงความดีที่ตัวเองได้กระทำไว้แต่ไม่ได้ไปนึกว่าทำกับใครที่ไหนอย่างไรไม่สนใจสนใจแต่ว่าความดีเราได้ทำไว้แล้วบุญเราได้เจริญไว้แล้วเนี่ยนะ มันแต่ถ้าหากว่าเราไปตามระลึกเฉพาะผู้ที่เราทำให้เนี่ยนะ แหมเมื่อไหร่เขาจะคิดถึงเราบ้างไงก็กลายเป็นตามมาด้วยตัณหาตามมาด้วย อภิชาและโทมนัสถ้าเขามาอย่างที่ใจนึกก็ดีใจถ้าเขาไม่มาอย่างใจว่าก็เสียใจก็เพราะไม่มีอุเบกขานั่นเองนั้นเมตตาที่มีอุเบกขาจึงเป็นเมตตาที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก